จงจงเอาไปเส้นเพิ่นมาครับเนาะบอกว่าเป็นหยังครับผมจงเพิ่นหยอกซื่อๆเพิ่นบ่ได้เอาไปดอกครับผมเอาซ่อนไว้มุมนั่นล่ะไปเอารวดประสันเพิ่นมานะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมเจ๊คุยๆเด้อสวัสดีจ้าสวัสดีเด้อจ้าคุณคนตาทักทายคุณพี่สาวคนสวยว่าสั่นเพิ่นมาผู้ใดคนสวยเบิ่งด้วยแถวเหนือตีครับผมทักทายเด้อสวัสดีจ้าพี่สาวคนสวยสั่นคือ คือเป็นหิวหิวเนาะสั่นเอาหิวก็หากินตัวเจ้คนกินเขาหน่อยเนาะครับเนาะทักทายจ้าเจ้สวัสดีเด้อครับผมมาสั่นเพิ่นมานะครับเนาะ สุภไสจากมนุษย์คำข้าชาตินะครับน้องอนุสรณ์ครับนั่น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 ผู้จัดการคอยประสันเป็นมานะครับเนาะผู้จัดการเพิ่นทักทายอันผู้ใดครับผมทักทายเด้อผมก็ให้เพิ่นผสมปูนหาตอนนี้ผมก็มาเปิดบ้านคุยกับเพื่อนๆนะครับเนาะเฮ็ดจังได้ก็แล้วมื้อนี้ครับผมต้องให้แล้วครับผมเพราะว่าก็บ่อยากอยู่ดูเนาะเนาะมันคือคล้ายๆคอโพสแล่นอยู่ตรงนี้ครับความสำเร็จของเราอยู่เบื้องหน้านะครับเนาะเฮามองบ่เห็นนะครับผมแต่ว่าการที่เราเราทำตรงนี้นะครับเนาะเราก็มีความหวังกันทุกคนนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ครับประสันเพิ่นมานะครับเนาะคุณสุภชัยมาแล้วครับนันทชัยตอนนี้อยู่นะครบสามไซส์แล้วเด้อจากขอบคุณหลายๆคุณต่อยทักทายคุณสุภชัยครับผมอ่าทักทายกันนะครับผมคือมูครับผมผมทำงานไม่เหมือนคนอื่นครับผมไม่เลี้ยงงานนะครับเนาะทำให้เสร็จครับผมหาเมื่อวานนี่กาเบื้องหาเมื่อวานนี่ทรายมีตอนเช้านะผมจะเสร็จตั้งแต่ไปเป็นกรรมกรไอบียูสันเพิ่นมานะครับเนาะโอ้ยมาปากหวานได้เนาะน้องขนตากันได้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมอยู่ไกลกันขึ้นอย่างนี้ <laughs> เออคุณทรงแต่ละนะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจากมนุษย์กลางคืนเอาบ่แม่นครับหากินกับธรรมชาติครับผมมนุษย์กลางคืนบ่เห็นเด้ทักทายได้จะมามามากินเกอะมามาเอาเกิบป้าแม่นบ่ขึ้นว่าซั่นแล้วว่าแม่นอันบ่ขึ้นหาหายากหาซาว่าซั่นบ่ ครับเฮาบ่ได้เปิดบ้านมาสองมื้อนะครับเนาะเพิ่นก็อาจจะเอาอยากโดนอุ้มสวัสดีเด้อไผนี่ว่าซั่นเพิ่นมานะครับธรรมชาตินั่นนะครับผมหากินกับธรรมชาติครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณต่อยครับผมหากินเก่าหั่นล่ะเพื่อนว่าซั่นเพิ่นมานะครับเนาะแม่นจ้าคุณยายสายจวดเจ้ายาหนัง <laughs> เจ้าจะบ่ต้องน้อยอกน้อยใจครับผมเดี๋ยวเรียนเป็นกำลังนะครับเนาะอันที่บอกว่าใช้เสือไม่งามๆแล้วก็มานั่งคุยกับเพื่อนๆเปิดค่าการเข้าถึงให้ซ่องเจ้าของแน่ฉันก็เลยมาเปิดได้แล้วครับเหลือบ่หลายครับ ขี่ซ้อนครับผมคุณพี่ขี่ซ้อนนะครับเนาะขี่จมข่อยก็สิยุ่งสิแล้วครับผมขี่จมข่อยก็ได้ทักทายได้จากคุณสุบันมาสั่นเพิ่นมาเนาะทักทายคุณสุบันแล้วครับได้จากสั่นคุณสุบันมาสั่นคุณพี่อ้อยข่อยก็ได้เนาะทักทายคุณวริกาเด้อคุณวรนุก็ได้ครับขอตัวเด้อบัตรนี่มาสั่นขอตัวครับผมโอเคครับผมขอบคุณหลายๆได้ไปแต่ตัวหัวใจไว้นายจะถอยแล้วล่ะครับผมอ่าก็จะทำเป็นปกติแล้วล่ะเพราะว่าผมก็พยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่เป็นระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับเนาะเพิ่นก็ยังบ่อ่าเสียหายบ่ใจให้กับเพื่อนๆพี่น้องของเราชาวครีเอเตอร์ทุกคนด้วยนะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผมทักทายด้วยครับเด้อคุณขวนตาว่าสั่นเพิ่นมาครับเนาะทักทายคุณขวนติงเก้สังวานคอยทักทายแม่ติงนะครับเนาะถ้าบ่ได้อยู่นำแม่ติงมาโดนบ่ฮู้จักแม่ติงเด้อครับผมตรงนี้ครับคุณวัชรีครับผมทักทายสวัสดีนะจ๊ะว่าสั่นคุณวัชรีจากเจ้าทักทายครับผมอ่าสวัสดีเด้อครับผมทักทายครับน้องจ้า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 น้องปากไก่แก้วน้องวริกาคอยเอาหยังบุ้งมาฝากครับผมอ่านบ่ทันครับผมทักว่าสั่นเพิ่นมาเนาะครับเนาะบ้านข่อยแดดคักตอนนี้นะครับเนาะแดดอีหลีครับผมคือเป็นจังซี่ครับบรรยากาศก็ได้ขอบคุณหลายๆครับผมเอาสี่โมงห้านาทีครับผมลงครับผม พี่สม สวัสดีพี่น้องป้องไก่โมเมนต์ครับสวัสดีน้องปากไก่แก้วเด้อพี่สมสำรานคอยครับจะไม่จับมือพี่สมสำรานเป็นกำลังใจจากให้นะครับเนาะไปเบิดมือฉันเป็นมานะครับเนาะไปเบิดมือบอกว่า กันมีใสๆนี่อยู่นี่คำว่าลงขายโดยใสๆนี่จะอยู่อยู่บัวเสาอีดีเนาะอ่าเป็นว่านะครับน้องกำลังเดินทางจ้าขอบคุณครับผมกำลังเดินทางไปกะ <coughs> บ่ผ่านแล้วก็คงคงกับโค้งปังนะพอผ่านแล้วโค้งปังเลยค่ะคุณต่อยกันเลยนะครับน้องทักทายสวัสดีครับประสันพี่สมสำราญนะครับน้องน้องวริกาขนมไทยสวัสดีด้วยจ้ามาแล้วครับบัวลอยไข่หวานข่อยมาให้กำลังแรงใจจวดครับผมทักทายน้องขนตาก่อนน้องขนตาทักทายนันทกรครับน้องมณีนันทกรมณีน้องขนตาเพิ่นบอกว่าเอาลูกมือบอสันมาไหม มาเป็นกรรมกรทะเลาะว่าบ่ให้คุณสุภชัยว่าแมนครับผม ยังไม่กินข้าวเช้าเลยจ้าฉันเจ้าเสียไว้กินเที่ยงพร้อมข่อยพุ่นติครับผมคุณจีสั่งมานะครับเนาะหาเจไปกินบุฟเฟ่สวัสดีครับประสันพลมานะครับเนาะทักทายลุงดุยครับผมประสันพลผู้ชูใช้กันได้นะครับเนาะเกสมานทักทายคุณนัทชัยครับผมทักทายสวัสดีได้จ้าสวัสดีครับวสันพลมาเพื่อนสันแมนครับผมเอาที่สบายใจเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณประกายแก้ว ใครเด้อจากคุณนะครับคุณนวลจันทร์ทักทายคุณประกายแก้วครับผมทักทายสวัสดีเด้อคอยกำลังรับชมมาสันเดี๋ยวจะมาเอาอืมถ้าบ่ต้องการมาสันเออครับผมขอบคุณครับผมเดี๋ยวสิดูแลไว้ให้อย่างดีเนาะก็คนมาโอนตังมาสันอวยใจเนาะครับเนาะเพิ่นเอาใจมาส่งตอนนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณสมเพียรครับยังบ่ได้แวะเวียนเยี่ยมเยียนเพิ่นเด้อที่เนี่ยครับผมมาติดภารกิจอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะขอบคุณคุณสมเพียรครับคุณคนตาบาเนาะครับเนาะทักทายคุณวรนุชครับผมอยู่ใกล้หน้าจอบ่ครับผมน่าจะใกล้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีนะจ๊ะแป๊บจังไดมาเอาเกือบเพิ่นมาคุณต่อยมาให้กำลังแรงใจขอบคุณครับผมสวัสดีเด้อจากลูกสาวอานุสรณ์มาเพิ่มพลังบวกมาเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะนางเฮ็ดอยู่นี่ล่ะเจ้บ่ยากนี่ปูนมันเบิดกระสอบพอดีเบิดกระบะพอดีก็เลยเออได้โอกาสให้เพิ่นผสมปูนหาครับมีคนผสมให้อยู่ครับผมก็เลยต้อง ก็เลยมาเปิดน้องปะไก่แก้วครับผมสวัสดีด้วยจ้าน้องปะไก่คุณปะไก่แก้วท่านเพื่อนๆเพื่อนก็อาจจะอ่าบ่รู้ว่าผมเปิดบ้านนี้มาเสาได้ครับบ่เป็นหยังครับผมก็ให้กำลังแรงใจกันน้องคุณต่อยว่านะครับวาริกาขนมไทยจ้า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 สนองอ่าปะไก่แก้วก็ได้ครับเอาขนมเอาขนมเอาขนมเอา ขนมคดเอาขนมพอด บวกรับมาเป็นพลังใจให้กันตรงนี้นะครับเนาะมากมายเอาผมขอบคุณหลายๆครับผมอนุสรณ์นะครับเนาะมัวแต่อยากให้ผู้บ่าวอุ้มมาหาอันอุ้มเอากระสอบอะไรลอยมาแม่นครับผมเพิ่นจะรักไรเพิ่นนอนพักผ่อนนะครับเนาะค่อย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 ว่าเป็นเปิดเสียงแห้งแล้วไปไผเนาะใส่เสื้อแดงๆนางอยู่หันลูกชายครับลูกชายเพิ่นมา เฮ็ดผสมปูนซอยครับผมนางอยู่อัน ประตูหันแหม่เออลูกผมเอาโทรศัพท์มาใหม่ๆครับตกปักบัดหนึ่งนะครับเนาะถือขี้หินหน้าจอแตกเลยครับผมอ่าอันฟิล์มแตกหรอกมั้งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมรักรักรักเอาโทรศัพท์มาใหม่ๆครับตกปักบัดหนึ่งนะครับเนาะถือขี้หินหน้าจอแตกเลยครับผมอ่าอันฟิล์มแตกหรอกมั้งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมรักรักรักใส่ค่อยๆนึงอืมอันจ้างสร้างตีบัวครับผมเฮ็ดเองนั่นแหละครับเจนั่งเฮ็ดอยู่นี่บ่มีสร้างดอกครับผมเอาลูกชายเพิ่นมาซอยคุณนวลจันทร์สวัสดีเด้อครับยินดีเช่นเดียวกันครับพลว่านะครับนอกจากคุณสุภชัยเกสังวานอุ้ยลูกเขยพะนะ <laughs> ทักทายเด้อจ้าขอบคุณครับผมมาเพิ่มพลังบวกมาเป็นกำลังแรงใจคุณป่านี้ก็ได้ผมบ่ได้ไปบ้านเพิ่นมาอ่าสองมือสามมือเลยเด้อครับผมเพราะว่าผมเข้ามาติดภารกิจผม สวัสดีทักทายเด้อครับผมคุณนวลจันทร์มาแล้วจ้าฉันขอบคุณได้เลยครับคุณนวลจันทร์นะครับมาให้กำลังแรงใจนะครับต้องสวัสดีเด้อจ้าทักทายจ้าว่าสันเพิ่นมาครับผมห่างบ้านก็อยู่ห่างนั่นก็อยู่ผมก็เลยแฮงบ่ได้ครับผมตอนนี้ก็ ผมก็เลยนิ่งๆอยู่หน่อยนึงครับผมบ่เป็นหยังครับผมขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเพิ่นว่านะครับเนาะเกรงใจข้างบ้านเขา <laughs> คือจีเนาะบาทนี้ครับผมเจ๊กินข้าวห้องข่อยเนี่ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้าสาวอุบลทักทายสาวเด้อน้องประกายแก้วทักทายนะครับเนาะเดี๋ยวมาเด้อจ้าสั่นคุณนวลจันทร์ว่าครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณนวลจันทร์นะครับเนาะสวัสดีเด้อจ้าควรหยุดว่าสีไหนใจนะครับเนาะเพิ่นเอาใจมาส่งตอนนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณสมเพียรครับยังไม่ได้แวะเวียนเยี่ยมเยียนเพิ่นเด้อที่เนี่ยครับผมมาติดภารกิจอยู่ตรงนี้นะครับเนาะขอบคุณคุณสุเพียรครับทักทายได้จากคุณสุบันเพิ่นว่านะครับต้องทักทายสวัสดีครับผมคุณสุภาชัยว่าสันคุณสุบันเพิ่นทักทายแล้วนะครับเนาะขอบคุณครับผมทักทายเด้อจ้าคุณปีจีสอน ผู้จัดการขาว่าสัน <laughs> สอนนะอย่างหยอกผู้เบาเนี่ยว่าสันเพิ่นมานะครับเนาะคุณวัชรีกำลังรับชมเขามาทั้งสตอรี่ครับผมบ่ห้องเพิ่นดอกนะครับ สวัสดีครับผมพบปะพูดคุยยืนยันตัวตนช่วงเช้าๆนะครับเนาะเขากำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะเช้าก็สายๆแน่หน่อยนึงแล้วครับผมเพิ่นว่าครับผมทักทายบริการนะครับเนาะคุณประกายแก้วทักทายเด้อคุณสุภชัยบ้านนะครับเนาะคุณอ่าสุคุณณัฐชัยคุณสุภชัยเพิ่นทักทายไปครับคุณสุภชัยเพิ่นทักทายสวัสดีหลายครับผมเปิดบรูนดอกเพราะว่าผมจะรีบเร่งทำหน้าที่ของผมไปครับผมก็ยังของเพื่อนบ่เฝ้า โอเคครับผมให้กำลังแรงใจครับขวนไงสันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับผมคุณขวัญตาทักทายเด้อสันน้องต่อยครับผมทักทายคุณขวัญตานะครับเนาะมา ขี่ซ้อนครับผมคุณพี่ขี่ซ้อนนะครับเนาะจีจุ่มข่อยก็สิยุ่งสิแล้วครับผมจีจุ่มข่อยก็ได้ทักทายได้จากคุณสุบันมาสันเพิ่นมานะครับเนาะทักทายคุณสุบันแล้วครับผมจ้าสันครับผมสวัสดีทักทายกันนะครับเนาะเพิ่มพลังบวกเป็นพลังใจให้กันนะครับเนาะช่วงนี้นะครับเนาะ ผมไม่ได้เปิดช่วงเช้ามาเป็นระยะหลายมือเดี๋ยวค่าการเข้าถึงทักทายนะครับว่าสันเพิ่นมานะครับคุณนวลจันทร์เนาะทักทายเจจมเจสังวานครับผมสวัสดีได้จากพี่อวยพรเอาใส่เต็มซี่ก็นะให้เขาว่าเขาบ่าก็นะทักทายได้จากเพิ่นมานะครับต้องทักทายได้จากคุณสุบันเพิ่นมานะครับต้องทักทายสวัสดีครับผมคุณสุภาชัยว่าสันคุณสุบันเพิ่นทักทายแล้วนะครับเนาะขอบคุณครับผมทักทายเด้อจ้าคุณปีจีสอนไม่ต้องอ่าซ่าครับผมบ่บ่ได้นอนเด้อค่ะน้องหลาเออบ่ได้ว่าพี่สมข่อยว่าสาวอุบลพุ่นเพิ่นมักนอนครับผมช่วงนี้เพิ่นมานอนอ่ะ นอนจัดกันเลยขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีเด้อคุณพี่วีระชัยสันนองประกายแก้วว่าครับผมขอบคุณหลายๆครับผมน้องประกายแก้วนะครับเนาะอยู่บ้านอุดรแมนบอครับอยู่มาเยี่ยมมาเยือนนะครับเนาะมาเป็นกำลังแรงใจทักทายสาวอุบลคนนะฮะคอยก้อนนะครับผมแม่นายนาพาเราสาวอุบลนะครับเนาะพี่สมกับมาครับมื้อนี้ก็มาให้กำลังแรงใจกันนะครับเนาะขอบธรรมชาติครับผมทักทายคุณวรนุชครับผมแล้วก็แป๊บประสันพลาจีว่าคือสิวาสันคือว่าสิมีแป๊บๆครับผมสระบุรีฝนตกแห้งค่ะสวัสดีเด้อจ้าทัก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 แม่นายเด้อจ้าเลขาเบิดไปไปทอดไปซอสผสมมันเบิดแล้วทอดไม่มาสั่นทักทายเด้อพี่อ้อยทักทายครับจ้า ผู้จัดการขาว่าสัน <laughs> สอนนะอย่างหยอกผู้เบาเนี่ยว่าสันเป็นมานะครับน้องคุณวัชรีกำลังรับชมเขามาทั้งสตอรี่ครับผมบ่ห้องเพิ่นดอกนะครับไปเป็นกรรมกรไอบียูสันเพิ่นมานะครับเนาะโอ้ยมาปากหวานได้เนาะน้องขนตากันได้นะครับน้องขอบคุณหลายๆครับผมอยู่ไกลกันก็ยังนี่ <laughs> เออคุณทรงแต่ด่วนครับผมตอนนี้ผมปลูกกระเบื้องอยู่ครับผมใกล้จะแล้วแล้วครับผมเอาให้เบื้องก็ได้นะครับเนาะจะได้อ่า ครับผมเป็นปูเรือซ้ำนี่นะคุณครับผม พี่สม สวัสดีพี่น้องป้องไก่โมเมนต์ครับสวัสดี